นั่นนะครับโอ้โห โอ้โห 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 โอ้เยอะจังครับ นั่นครับโอ้โหโอ้โหปลาเต้นครับ เยอะมากเลยครับ ทานด้วยก็โอ้ขึ้นตรงนี้นะฮะ <laughs> ขึ้นเห็นนะฮะโอ้ นี่ฮะขึ้นมาตรงนี้เลยปลาครับนี่ฮะกระโดดนะฮะเห็นไหมอ๋อติดแล้วฮะติดไหมติดแล้วเห็นไหมครับติดแล้วครับนั่นนั่นเห็นไหมครับตัวเบ้อเร่อเลยดูโอ้โหเห็นไหมครับ โอ้โห โอ้ยตัวเบ้อเร่อเลยครับโอ้ยพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซบ เนี่ยเขาก็จะใช้อะไรนะเชือกเนี่ยฮะเชือก เชือกผูกไว้อย่างนี้นะครับ นะผูกแล้วก็เวลา จะเอาปลาเขาก็ลากขึ้นมานะเขาไม่ต้องลงมาข้างล่างนะครับมันจะลื่นนะก็มา เอาเชือกมาอย่างนี้ก็เอาคล้องไว้ตรงนี้ครับเหล็กเนี่ย แล้วก็ดึงขึ้นไปข้างบนเป็นขั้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 นไปเรื่อยๆข้างบนนนนะ นี่ก็หย่อนลงไปข้างล่างนะครับ ตรงนี้ปลาติดตัวเบ้อเร่อเลยครับ เรายังไม่ตายนะครับเราโชคดีมาจะจังหวะที่เขากำลังมาเอาปลาพอดี นี่นี่ เดี๋ยวผมเราดูนี่กัน เออนี่ฮะมาพอดี
ได้ไปให้
ปลาลิม นะ เราเอาไปขายครับว่าเดี๋ยว
ตายละ
กินนะเนาะ
เนี่ยเขา
ผมพ่อกินผมพ่อผมพ่อขาย
โอ้เอาไปขายละ
ขายนะ
ขายบ้านมันละ
ขายตามบ้านนะเนาะฝากที่บ้านพระพรนะ
ซื้อ
อันนี้ อันนี้ถ้าได้ซาบาช่วยซื้อได้ป่ะ เนาะ อ่านะครับผมซื้อไปยี่สิบบาทได้วิชาติซื้อไปยี่สิบบาท เพราะว่าชอบชอบไอ้ปลานี่เอาไป มันเป็นปลาธรรมชาตินะฮะเป็นปลาธรรมชาติ ปลาสร้อยปลาซิวปลาสร้อยฮะ ปลาสร้อย ก็จะมีปลาซิวปลาซิวนี่หายากนะครับรุ่นนี้ไซส์จะเออปลาอ้าวนี่ปลาอ้าวเนาะ
นี่ปลา
ปลาอ้าวปลาอ้าวเนี่ยนะแต่
ที่ตองแหละ
อันนี้หายากแล้วเนี่ย เราหายากแล้วเนี่ยปลาเนี่ย
ลามไปอ่ะ
เออ อร่อยอร่อยอร่อย
ก้างมันนิ้ว
ครับครับโอเคครับ โอเค